ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่37จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ได้เสด็จไปรับตัวมโหสถ แต่ก็บังเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ทรงคาดคิดมาก่อน คือม้ามงคล ได้ประสบอุบัติเหตุ เท้าถลำตกลงไปในระแหงดิน กระแทกเข้ากับก้อนหินจนกีบเท้าแตก ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนไม่อาจจะวิ่งต่อไปได้ เท้าเธอทรงรู้สึกเสียพระทัยมาก จำต้องทรงยุติการเสด็จพระราชดำเนินไว้ แล้วเสด็จกลับคืนสู่พระนคร ด้วยพระอาการที่ทรงทอดถอนพระราชหฤทัย ส่วนอาจารย์เสนกะและสหายปุโรหิต เมื่อได้ทราบว่า พระราชาทรงประสบอุบัติเหตุ และเสด็จกลับมาทั้งที่ยังไม่ถึงปาจีนยวมัชคาม ก็พากันดีใจ คิดว่าเป็นทีของเราแล้ว จึงรีบขอเข้าเฝ้ากราบทูลว่า พระองค์ทรงเห็นไหมล่ะ ข้าพระบาทน่ะได้ทูลทัดทานไว้แต่แรกแล้วว่า ให้ทรงรอไปก่อน พระเจ้าวิเทหราช ได้ทรงฟังคำทูลของอาจารย์เสนกะ ด้วยพระพักตร์ที่นิ่งเฉย โดยที่มิได้ตรัสตอบสิ่งใด เพียงแต่ทรงเสียพระทัยอยู่หน่อยหนึ่ง ที่พระประสงค์ของพระองค์น่ะ ยังไม่ถึงที่สุดเท่านั้น ผ่านไป2-3 วัน ขณะที่อาจารย์เสนกะเข้ากราบถวายบังคมตามปกติ ยังไม่ทันจะได้กราบทูลสิ่งใดเลย ท้าวเธอก็มีรับสั่งกับท่านเสนกะขึ้นก่อน ทรงพระปารภ ถึงเรื่องที่จะรับตัวมโหสถ เข้ามาสู่ราชสำนัก เป็นคำรบสอง อาจารย์เสนกะนั้น เตรียมอุบายต่างๆมาเป็นอย่างดีแล้ว พอเท้าเธอตรัสขึ้นเท่านั้น ก็รีบฉวยโอกาสกราบทูลรับสนองนโยบาย ตามที่ตนได้ตรึกตรองมาอย่างดีแล้วว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หากว่าฝ่าพระบาทจะทรงรับมโหสถ เข้ามาอยู่ในราชสำนักจริงๆก็อย่าพึงเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองเลยพระเจ้าค่ะ เพียงแต่ทรงมีพระบรมราชโองการ ผ่านทูตไปเท่านั้น ก็นับว่าเหมาะสมแล้ว ท้าวเธอได้สดับเช่นนั้น ก็ทรงพอพระทัยตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น ก็เป็นอันตกลงตามนี้ ช้าก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ อาจารย์เสนกะรีบทักท้วง มีอะไรอีกหรือท่านอาจารย์ พระองค์ตรัสซัก ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า ข้าพระองค์เห็นด้วยเกล้าว่า ในการส่งทูตเพื่ออัญเชิญพระบรมราชโองการไปในครั้งนี้ พระองค์ไม่ควรให้ไปเปล่า สมควรที่จะตั้งปัญหาสักข้อหนึ่ง เพื่อทดสอบอีกครั้ง และข้อนี้แหละ จึงจะเป็นที่สุดแห่งปัญหาพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ทรงเห็นชอบด้วย จึงตรัสรับรองว่า ก็แยบคายดีนะท่านอาจารย์ แล้วจึงตรัสถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้นน่ะ เราสมควรจะตั้งปัญหาอย่างไรเล่าท่านอาจารย์ ไม่ยากเลยพระเจ้าค่ะ ขอเพียงพระองค์ทรงตั้งปัญหาไปว่า เมื่อวันก่อน พระองค์เสด็จด้วยม้าพระที่นั่ง เพื่อจะรับตัวมโหสถเข้าวัง แต่เผอิญวันนั้นน่ะ กีบเท้าม้าพระที่นั่งของพระองค์แตก ทำให้ม้าได้รับบาดเจ็บ ไม่สามารถเสด็จต่อไปได้ จึงต้องการให้มโหสถเนี่ย ส่งม้าอัสดร หรือม้าตัวประเสริฐมาให้ด้วย ถ้าเธอจะส่งม้าอัสดรมาถวาย เธอก็จงมาด้วย แม้นจะส่งม้าตัวประเสริฐมา ก็จงส่งบิดาของเธอมาด้วย ท้าวเธอทรงสดับถ้อยคำกราบบังคมทูลนั้นแล้ว ก็ทรงเห็นชอบตามนั้นทุกประการ จากนั้นจึงมีรับสั่งให้เรียกคณะทูตมาเข้าเฝ้า เพื่อรับพระบรมราชโองการ ไปแจ้งแก่มโหสถและบิดาของเขาทันที คณะทูตพร้อมด้วยเหล่าราชบุรุษ ผนึกรวมกันเป็นขบวนใหญ่ แล้วจึงเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสู่บ้านปาจีนยะวมัจจคาม ไปสิ้นสุดที่เรือนของท่านสิริวัฒกะเศรษฐี บริวารในเรือน เห็นขบวนราชทูตมาแต่ไกล ก็รีบเข้าแจ้งข่าวให้ท่านเศรษฐีทราบ ท่านเศรษฐีพอได้ฟังดังนั้น ก็พอจะเดาออกว่า ขบวนราชทูตนั้น ต้องมาด้วยเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับมโหสถเป็นแน่ จึงได้เรียกมโหสถพร้อมเหล่าสหายมา เพื่อรอรับขบวนทูตนั้น จากนั้น คณะทูตก็ได้อัญเชิญพระบรมราชโองการนั้น ตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านสิริวัฒกะเศรษฐี น้อมรับพระราชกระแสนั้นแล้ว ก็เข้าใจไปว่า พระราชา ทรงมีพระประสงค์ จะให้ส่งม้าพันดี ไปแทนม้าพระที่นั่ง จึงเริ่มเตรียมการสั่งให้บริวาร ไปคัดเลือกม้าเพื่อเตรียมนำไปถวาย มโหสถเห็นเช่นนั้น ก็รีบห้ามบิดา ไหว้แล้วกล่าวว่า ท่านพ่อขอรับ ท่านพ่ออย่าได้ลำบากไปเลย พระราชาน่ะทรงใคร่จะพบลูกและท่านพ่อเท่านั้นแหละ ที่มโหสถกล่าวเช่นนั้นเพราะรู้ว่า พระบรมราชโองการนั้น มิใช่ธรรมดา แต่ทว่าได้ซ่อนเงื่อนงำแห่งปัญหา ผูกมาเพื่อทดสอบตนโดยเฉพาะ พระราชกระแสที่ว่า ให้ส่งม้าอัสดร หรือม้าตัวประเสริฐมา ถ้าจะส่งม้าอัสดรมาถวาย ก็จงมาเองด้วย แม้จะส่งม้าตัวประเสริฐมา ก็จงส่งบิดามาด้วย อันที่จริงก็หมายความว่า ท้าวเธอน่ะ ทรงมีพระประสงค์ให้ตนและบิดาไปพบ หาได้มีพระประสงค์อย่างอื่นไม่ แล้วเราเนี่ยจะทำอย่างไรกันดีล่ะลูก ท่านเศรษฐีถามบุตรชาย ท่านพ่ออย่าได้กังวลไปเลย เรื่องนี้น่ะลูกจะจัดการเองครับ มโหสถพูดให้บิดาเบาใจ ก็ดี ถ้าเช่นนั้นน่ะ ลูกจงบอกมาเถิดว่า จะให้พ่อทำอย่างไร มโหสถจึงได้ตกลงกับบิดาว่า ขอให้ท่านพ่อพร้อมด้วยอนุเศรษฐี1,000เป็นบริวาร จงเดินทางล่วงหน้าไปเฝ้าเจ้าเหนือหัวก่อน แต่ว่าเมื่อไป ก็อย่าได้ไปมือเปล่า จงเอาผอบไม้จันทน์ เต็มด้วยเนยใสติดมือไปถวายด้วย เมื่อพระราชาตรัสปฏิสันถานกับพ่อแล้วเนี่ย ก็จะตรัสเรียกให้นั่ง ท่านพ่อก็จงหาที่นั่งอันสมควรเถอะ แต่เมื่อลูกตามไปเฝ้าภายหลังเนี่ย พระราชาก็จะตรัสทักทาย แล้วจึงให้ลูกเลือกหาที่นั่งที่เหมาะสม พอถึงตอนนั้นน่ะ ลูกก็จะชำเลืองแลดูท่านพ่อ เป็นสัญญาณที่หมายรู้กันเพียงเราสองคน ขอให้ท่านพ่อน่ะ จงลุกจากที่นั่งนั้นแล้วพูดว่า แน่ลูก เจ้าจงมานั่งตรงนี้เถอะ เมื่อลูกได้นั่งลงบนที่นั่งนั้น เท่านี้เองปัญหาในวันนี้ก็จะถึงที่สุด ปัญหาครั้งนี้ท่านอาจารย์เสนกะ ได้ซ่อนเงื่อนเอาไว้ เพื่อที่จะทำลายเกียรติคุณของมโหสถ ต่อเบื้องพระพักตร์ ท่ามกลางข้าราชบริพาร โดยที่พระราชาเอง ก็ไม่ทรงทราบเงื่อนของปัญหา ส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป